วัสดีครับ Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่อง iPhone 11 Pro นะครับ เครื่องนี้มาในอาการที่ทัชสกรีนฝั่งขวากดไม่ได้เลยนะครับ ลูกค้า นำไปตากฝนมานะครับ ทำให้หน้าจอมันมีปัญหา อันนี้ลูกค้าก็นำมาให้เราแก้ไขนะครับ ตอนนี้ทางเราได้ทำการเปลี่ยนหน้าจอให้ คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทัชสกรีนฝั่งขวาก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ท่านใดที่มีอาการโดนน้ำมาหน้าจอทัชสกรีนไม่ได้ หรือหน้าจอแตกสามารถนำมาให้ร้านเช็คได้นะครับ มีอยู่ 9 สาขาทั่วกรุงเทพนะครับ หากท่านใดสนใจ อยากจะใช้บริการซ่อมมือถือ หรือซ่อม Computer โน้ตบุ๊กบริการดีๆ Smile IT ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ